สวัสดีครับ ผมวีสิงห์ดำครับ ช่อง TikTok ครับ ช่องดูครับ ก็จะมา <coughs> ไลฟ์สดครับทดลองโทรศัพท์เครื่องใหม่ครับ <laughs> จะติดตามกันด้วยนะครับ อ่า ดีครับ รอสักครู่ครับ ใช้โปรเจคเตอร์ครับ ใช้โปรเจคเตอร์ รอให้คนเข้ามาดู ผมครับเข้ามาชมครับ เล่าให้ฟังครับเกี่ยวกับโทรศัพท์เครื่องใหม่นะครับ ใช้ใช้วันนี้ครับ คือโทรศัพท์ที่ได้เครื่องใหม่มาก็ได้มา การเริ่มดิจิตอลวอลเล็ตครับ ที่กลุ่มบอบบางครับผมก็เป็น บอบบางกันครับ ก็ แต่ว่าผมได้เข้า การมาครับ ไปบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ก็ได้เข้ามาแบบ ที่ แบบ ว่า ได้หมดครับ รับขอบคุณชมมาก ก็ฟังอยู่ก็สามารถกดไลค์กด แชร์กันได้เลยครับ ก็ไม่ได้กีดกันครับแต่ก็ ใจให้ครับ ว่าชมเข้ามาเยอะนะครับ การถ่ายทอดก็ ดีมากครับ ก็ต่างจากเครื่องเก่าที่เคยใช้ถ่ายทอดมาครับ ครับก็ เงินหมื่นได้มาเนี่ยกับกับคนที่ ชอบบ้างไม่ชอบบ้างนโยบายรัฐบาลครับ ก็ได้ครับ ว่าครับ ถือว่าเป็น เรื่องดีครับ ได้หมื่นครับ ไม่ใช่เฉพาะ ผมครับคนอื่นได้มันก็คงจะดีใจกัน ทั่วหน้าครับ ก็เหมือนที่ ว่า เออเออครับ เงินไม่ใช่แค่ได้เพียงเราก็ต้องทำมาหากินด้วยครับ เอาหากินเพื่อได้ เพราะว่า จะได้ ปันและ จะได้จะมีความสุขครับ เพราะว่าเงินมันไม่ใช่สิ่งของใครครับ โอ้ มองแบบธรรมะว่าเงินเป็นของนอกกาย แต่ชีวิตเราก็ต้องน่าในการใช้เงินบ้าง รัฐบาลจะหานโยบายจริงๆก็บอกว่า อาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายก็ ที่จะทำกัน คนยอมรับในนโยบายหรือไม่ยอมรับก็ ผมได้โทรศัพท์ไปนี่ ก็มีความ เรียกว่ามีความสุขเล็กน้อยแหละ คนก็ไม่พอใจ ได้ได้โทรศัพท์ นินทงนินทาตรงนี้อะไรครับผมก็ไปถือถือสารที่เขาทำอย่างนี้นี่หรอ ราดน้ำครับ บางทีก็ก็ ว่า ว่าครับทีนี้ ทำเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนก็ต้องเข้าตามทุก ตามพิวัตรอะไรเนี่ยครับ อ่า ว่า ว่าเราต้องทำทำก็เนี่ยเป็นโลก ใหม่แล้วเราก็ต้องเข้าตาม อ่าครับ ว่าผู้นี้อาจจะงงครับ สิ่งที่ ต้องทำแล้วก็ต้องทำมาหากินครับ ผมว่ากลุ่มเบาบางก็ต้อง กินก็ต้องอะไร ก่อนก็ทำงานหนักกว่านี้ ทีนี้ก็ งานหนักอาจจะต้องทำงานเสริม ครับ พ่ออย่างผมเป็นกรรมกรผู้ก่อสร้างนะครับหรือว่าขายก๋วยเตี๋ยวว่าขายพวก ของอะไรอย่างนี้ ครับ นึกว่าผมก็ ประมาณถ้าอยากจะสานต่องานพ่อแม่ ก็ขายก๋วยเตี๋ยวก็ได้แต่ถ้า งานเดียวไม่พอก็ต้องทำอาชีพเสริมทำขนม ทำน้ำ เอาไว้กินกันครับ ต่างๆนานาครับ ก็จะ เอาว่า คนทำ กิน ตายครับเรื่องค้าขายอะไรอย่างเงี้ยคือว่ารายได้น้อยครับ บางคนก็มีร้านใหญ่ร้านแบบว่า เขาทำดี เขาไม่ได้ทำแบบ มีร้านใหญ่เขาเคยมีร้านเล็กกว่าพวกเรา นะครับ มีร้านเล็กกว่าพวกเรานะครับ คิดว่า อ่า มันก็ คันแหละ คือ ทำงานแล้วหมดทางก็ทำไม่ได้จนตรอกครับ เราต้องสู้ไม่ไม่ท้อถอยกับอุปสรรคครับ เราต้องทำให้ สุด สุดใจครับ ถ้าเราจะหยุดแล้วเราก็ต้อง งานแล้วเราจะต้องหยุดไปได้ แต่ถ้าจะไปทำงานก็ต้องหยุดก็ต้อง อาจจะหยุดตาม อ่านะวันหยุดนักขัตฤกษ์หรือไม่ก็หยุดอาทิตย์หรือหยุดวันไหนก็ทั้งแล้วแต่ ตามร้านเนี่ยก็เปิดอาหารจะหยุดนี่สมมติว่าหยุดวันจันทร์หรือหยุดวัน พุธวันพฤหัสแบบก็แล้วแต่แต่ร้านเขาคิด ครับ ตามตามที่เราคิดก็เอาไว้ หยุดร้านหนึ่งก็เป็นสิทธิ์ของร้านเขาก็ ว่าร้านเขาไม่ได้เปิดทุกวันเขาก็ต้อง มี จำกัดเวลาว่า เขาจะเปิดตอนไหนเวลาไหนนะครับ นั่นก็คือพูดถึงคือ ร้านเราคือว่า ทำสิ่งที่ หมายว่า ทำสิ่งใดก็มีความสุข ก็จะมีความสุขได้นะครับ ก็สำคัญที่สุดในชีวิตของท่านนะครับ <coughs> ตรงนี้ก็ เศรษฐกิจ ยังไม่ค่อยดี ช่วงนี้ก็น้ำท่วมเยอะ ท่วมภาคเหนือบ้าง เหนือตอนบนภาคอีสาน ครับโทษนะมีภาคกลางด้วยครับภาคกลางก็ท่วม เพราะมันจะท่วมหมดบ้านเรามีเขื่อนดีทั้งดีทั้งนั้น กว่าจะระบายออกสู่อ่าวไทยก็ต้องผ่าน เอ่อ เอ่อ ภาคอีสานเนี่ย ผ่านหน่อยก็ต้อง มีมีเขื่อนกันทั่วประเทศไทยแหละ น้ำท่วมที่ท่วมมา ใช้เวลา เพราะน้ำท่วมมันเกิดจากพายุ มาจากต่างประเทศนะครับ อย่างเช่นพายุยากิพายุชุ หรือว่าอะไรนะแต่ที่ว่า ว่าเนี่ย คงไม่ซ้ำรอยเหมือนปีห้าสี่แน่นอน ก็คืออาจจะหนักอาจจะมีพายุหนักอะไรบ้าง ครับเพราะเราก็ผ่านมาเยอะ ก็ ท่านคิดไว้แหละครับ ก็จะบอกว่า คนเราเมื่อเคย ตอนเรามีทั้งทุกข์ทุกข์ทั้งสุขนะครับ เรามันไม่ได้สุขตลอด ก็ต้องเจออะไร แต่สิ่งที่เราไม่คาดคิดนะครับ ตอนนี้ก็ผมก็พูดมาเยอะครับก็อยากให้ท่านคอมเมนต์อะไรสักหน่อย อยากจะถามจะตอบอะไรก็ได้ก็ ไม่ต้องเกรงใจครับไม่ได้เกลียดกันอะไรนะครับ จะตอบจะถามก็ได้เลยนะครับ ตรงนี้ผมไม่ได้ว่านะครับท่านอยากจะตอบก็ตอบได้เลยนะครับ ขออนุญาตกินน้ำครับ อ่า ก็ การที่สุดก็คือ เราต้อง ทำงาน ไม่ได้เงินก็ตาม ก็ต้องใช้ แต่ไปใช้วันเดียวสองวัน มันก็หมดแล้ว เราก็ต้องทำงานเลย งานอาจจะได้แค่ไหนแค่นั้นแล้วก็ต้อง อดออมกันไว้เลย แล้วก็ดีแล้วถ้าทำความสำเร็จแล้วก็ต้องทำ เช่นทำ YouTube เนี่ยติดตามกันเยอะเนี่ย ผมก็แน่ใจจะจบความสำเร็จหรอก แล้วก็ผูกความสำเร็จกดตามมาเรื่อยๆช่อง กดได้ ช่องผมติดตามไปหกพันกว่าคนแล้ว ใครที่ ท่านชม TikTok แล้วเข้าดู YouTube ก็พิมพ์คำว่าวีสิงห์ดำก็ได้ครับ มีสองช่องครับท่านจะกดช่องไหนก็กดเลยนะครับ อันนี้ผมตามจริงๆนะครับช่องผมเป็นช่องจริงนะครับ ไม่มีใครจะมาก๊อปผมได้ ครับ ก็ อ่า ได้ทุกท่านเลยก็ ดูช่องนี้ก็คือ เสนอ อะไรก็ได้ จริง ก็ เฟซบุ๊ก ก็มีนะครับ แล้วก็จะมีเกี่ยวกับประวัติเป็นมาผมก็เข้ามาดูมีทั้งรูปภาพมีทั้ง อะไรต่างๆก็เข้าไปดูได้เลยครับ แต่ดูทุกถึงจะเข้าแบบที่กับเพจ โปรไฟล์ก็คือมีสิงห์ดำคนไทยหัวใจสิงห์นะครับ เข้าไปได้เลยครับ คนที่เข้ามาดูครับยังไม่มีคำถามที่จะตอบยังไม่คอมเมนต์ว่าท่านจะคอมเมนต์อย่างไร ก็ เอาสักนิดหนึ่งครับ เราถามเลยครับไม่ต้องเกรงไม่ต้องกลัวอะไรครับ <coughs> พูดแล้วก็ เจ็บคอบ้างหน้าฝนเลย นี่ก็ ว่าปกติแล้วนะครับ ขอบคุณครับที่ท่านมาชมในวันนี้ ครับ แล้วก็ทดลองโทรศัพท์เครื่องใหม่นะครับ ไลฟ์ไว้นะครับ ว่าท่านอาคิดอะไรดีที่ผมพูด อาจจะรอเก็บไปคิดนะ มีสิงห์ดำตัวนี้พูดไปแล้วอาจจะ ดีก็ได้ อะไรอย่างนี้ครับ ก็อยากจะ ท่านนะครับ เรามันเลือกสิคัน เราเลือก เกิดแต่เราเลือก เราไม่เลือกเกิดไม่ได้ ครับ แต่โต ตาไม่รู้นี่ไม่ชอบทะเลาะกันอยู่ ก็ทำไงก็ต้องดีกันก็ต้อง พูดจากันอยู่ จะอยู่กัน มีความสุขดีกันสงบ นะครับ จะได้เป็นเรื่องติดค้างใด อีกนะครับ รอมานานไม่มีคอมเมนต์เลย ครับ เพราะว่าก็จะพูด ไลฟ์ สดช่อง TikTok น่าจะประมาณ เปิดรายการมาโอ้โหสิบกว่านาที สิบกว่านาทีนี่ผมก็จะไลฟ์สิบกว่านาทีครับ ตอนนี้ก็ก็จะ สี่ทุ่มจะห้าทุ่มนะครับเดี๋ยวต้องไปไลฟ์อีกช่องนึงนะครับก็จะ แค่นี้แหละครับ ถ้าไม่มีอะไรจะพูดจะถามก็ไม่เป็นไรครับ ทีนี้ผมพูดไว้ก็ฝากไปเป็นคลิปไปเป็นข้อคิดได้เลยครับ เอามาหากินมันไม่ไม่ได้เรื่องยาก เราก็ต้องทำ ดูแบบอดอยากนี่ก็ บอกเขากินกันไม่ได้ มันก็ดูที่การกระทำของดู ก็จะตั้งใจมากแค่ไหนเราก็ต้อง ผ่านไปให้ได้ผ่านในยามวิกฤต ในประเทศนี้นะครับ เอาแบบนี้ก็ ให้ที่เรามา พระพุทธเจ้าสร้างทุกสิ่งทุกปีมา เทคโนโลยีจะไกลจะไปก็ไหนก็ต้องแล้วก็ต้องตามทันแล้วเราตามไม่ทัน นี่แหละบางท่านดูข่าวทุกเช้าตอนเย็นก็ดู ว่าข่าวที่ทางไหน ทำไมเราไม่รู้ตามทันเลยเนี่ย นโยบาย ผมพูดไปเมื่อกี้เนี่ย แล้วมันโห สมัครได้เงินก็ เฮ้ยเรามารับเงินอื่น นะ คือรับเงินอยู่แล้วก็ต้องสมัครด้วยครับไม่ใช่ หักแล้วจะ อ้างไปพูดแบบบ้าๆอะไรนั้นต้องสมัครก่อนแล้วก็ต้องไปปรึกษาคนที่รู้เรื่องทำได้ถ้าเราทำได้สมัครรู้นี้ ประวัติเช็คประวัติปั๊บเราก็จะทำได้ แล้วก็มีทุกคนก็มีครับ ก็มี แอปธนารัฐแล้วก็ มีบัญชีธนาคารอะไรที่ที่ตั้งมีบัญชีของท่านอยู่ผมก็มีบัญชีธนาคารอยู่ ผมก็มีสวัสดิ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็ตามนี้ครับ <coughs> การโทษ ก็ฝากจะฝากท่านนะครับตรงนี้ แล้วขอเวลาสัก สี่นาทีก็ได้ครับ ส่วนถ้าท่านมีอะไรถามก็ไม่เป็นไรครับเราก็ จะยุติ การไลฟ์ครับ ท่านที่ชม TikTok นี่สามารถเข้าไปดู ในมีวิดีโอมีสนใจมีน่าสนใจท่องเที่ยวมี ลิกงลิเกก็มีนะครับดูจะได้เลยดูแล้วสามารถกดหัวกดหัวใจได้เลยนะครับ จะได้ไม่พลาดรายการนะครับ ส่วนที่ ว่าจะเอาอะไรมาลงใหม่ครับก็รอติดตามเร็วๆนี้นะครับ แน่นอนสำหรับ โทรศัพท์เครื่องใหม่แล้วนะครับ ก็จะไม่ทำให้ท่านผิดหวังนะครับ งานช่องทางก็คือมี ช่องที่ TikTok TikTok แล้ว YouTube Facebook ไอ จี หรือ Instagram ครับ อันนี้เท่านี้ที่ผมพูดได้กล่าวไว้ครับ YouTube Facebook นามไม่ได้เลยที่มี วี วีสิงห์ดำเท่านั้นครับเป็นช่องจริงนะครับ ก็ฝากกันไว้นะครับ ท่านคงไม่มีอะไรถามไม่เป็นไรดูเข้ามาดูเดียว ก็ก็ขอบคุณที่เขา ที่สละมาดูครับ ก็จะมาเดี๋ยวผมจะทำ ไปถ่ายทอดช่องนะครับ ผมก็ขอขอบคุณมากครับ เข้ามาชม ผมในคืนวันนี้ครับ <coughs> ก็ฝากไว้ที่ผมพูดก็ ให้คิดตอนไปคิดจดจำไว้สิ่งที่ผมพูด อาจจะเป็น แนวทางที่จะฟังกันแล้ว เพื่อเข้าใจชีวิตผม เข้าใจ ผมพูดโดยโดยปากของผมนะ พูดปากจากความคิด ที่อาจารย์ก็คือเอาใจเขามามาใส่ใจเรานะครับ ครับ ก็ไว้แค่นี้ครับตรงนี้สี่ สี่นาทีที่บอกแล้ว ไว้พบกันใหม่ครับใน โอกาสที่ว่าง ก็จะพูดให้ฟังครับ ขอปิดครับ ลาครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ ครับ I love you.